ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำนี่นะครับเมนู
ไงวะ
ก้อยนะครับ เป็นก้อยเนื้อนะครับแบบ อีสานอีสานหน่อยนะครับ เราก็จะมีเพี้ยนะครับวันนี้ กับดีถุง แล้วก็เลือดนะครับ ดูวิธีการทำกันเลย นี่เราก็จะหั่นเนื้อนะครับ
ทั้งหมดก็เห็นด้วย จอ
เห็น ก้อยนะครับ
ยี่ห้ออะไร
ซอยเป็นตอนน้อยๆประมาณนี้นะครับ
แค่พอค
เคียง <laughs> ลำบากมากเลยครับวันนี้
อื
นี่ ตับเราก็จะเป็นก้อนคลืดคลืดคลืดอย่างนี้นะครับ อยากกินเลยนะพี่นัน
น้ำลายแตกด้วย ถ้าเป็นอันผมได้อยู่ เลือดก็บอกมา
เอามา เนี่ยผ้าคีริ้วอันนี้เป็น30 กีบนะครับได้เยอะมากเลยครับร้านนี้แบบ วันนี้ก็จัดให้แบบ น่ารักมากเลยครับ
พระตะกี้ มันอ้วนกว่านี้เนาะ ตอน สาวน้อยโอ้ ชอบไปซื้อร้านนี้ก็ เดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปเยอะเลย
เขามีลูกก็ดี นี่หั่นใหญ่ๆนะครับเรากินแบบจะได้กินแบบ วะๆนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นแบบ เป็นเพี้ยลูกนะครับเราต้องต้มให้สุกนะครับเพราะว่ามันมีพยาธินะครับ
อืม
อาจจะมีนะครับเพราะว่าเราต้องทำให้สุกนะครับส่วนนี้ ครับจะปรุงรสนะครับ
ห้องเน็ตเหรอ
อืม ลง YouTube แล้ว
นี่ใส่ลงไปเลยนะครับตับเนื้อ
เปิดดูเดี๋ยว
ถ่ายไปก่อนแล้วค่อยไปลงที่หลัง
หนังลุ่มนะ มีทำหลายอย่างอย่างเงี้ย
ต่อไปว่าอะไร
มีดีมีเพี้ยนะครับใส่ลงไปเลยครับ ต้มแล้วนะครับเพี้ยของเรา ดีนะครับเป็นดีถุงครับ
เดี๋ยวอันซอยจังหน่อย กระเพาะเพี้ยมัน นะครับโอ้โห สดมากเลยครับ
ไปถ่ายรูปอ่ะ
ผงนัวครับ ใส่หมดห่อเลยนะครับ พริกป่นครับ
ช้อนเดียว ได้
ใส่เลือดบ่ เลือดนึงนะ
แล้วแต่จัดไปครับ
โอ้เลียนหวานดี
อืม
เลียดควายเลียดงัวมันคือเลียดหมู
น้ำตาลนี่อายเลยนะครับ เฮ้ยแบตเบิร์ดแล้วป่ะ มันหัดใหม่กันนี่หว่าแกเนาะ
นี่ใส่เลือดลงไปนะครับ ใส่หมดบ่หมดเลย
หมดเลยเออ
มันเลือดดูสีครับเนี่ย แดงมากเลย
มันแดงมากเลยครับ
สดจริงๆครับสดจริงๆ
อืม
เอ๊ะ
โอ้โห
เอาพี่นันซิม
เอาต้นหอมยังไม่ใส่อะ
ใส่ต้นหอม
บอซิมรสชาติก่อนดิ
โอ้ เอาหวานโจ้ยแล้วเอาซิม
เอาพี่นันซิม
เกี่ยวอะไรกับกล้องล่ะ ยกนิ้วมือดิที่
เป็นไงบ้างครับ
แบบเลย
พอดีแล้วนะครับใส่ต้นหอมผักชีครับ
จะเสร็จแล้วครับมากินน้ำกัน
มาเสร็จแล้วครับ เสร็จพร้อมเสิร์ฟนะครับ
คั่วใส่
โอ้ไปคั่วทำไมล่ะ
บ่
หวานโจ้แบบนั้น
ข้าวคั่ว
นี่เนี่ย
เลยสู
ข้าวคั่ว
โอ้
บ่
ก็คั่วให้เราต้องให้ส่วนตัวเราเอง
นี่กินนี่นะครับ
โอ้
นี่อะไร
โอ้ย600-500เลยเนาะ
ถ่ายอย่างนี้ได้
แล้วมันออกแล้วมันออกเน็ตบ่น่ะ
ถ่ายชั่วโมงก็ได้ แล้วก็ส่งนี่เข้าโทรศัพท์อีก
แม่เลี้ยน เอ้ยอันผู้กองมาแต่บ้านโคกลูกเลี้ยนให้กิน ข้าครัวอยู่บ่เคยมากินลูกเลี้ยนโอ้โหเราบัลลังก์มาเล่นเองเลยทีเนี้ย หวานโจ๊ะ
อืม
โอ้เออ